Stir fry วันนี้ดวงไม่ดี ไฟไหม้บ้านไม่ใช่ โอ้ย ลืมทักทายคนดูเลยเนี่ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MsMamon สามสิบสาม นะครับผม แล้วก็วันนี้เราก็กลับมากับเกม Stardew Valley หรือ หุบเขา Stardew นั่นเองนะครับผม ยี่วแปะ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 ไม่ใช่ โอเค แล้ววันนี้เราก็มา ถ้าจากคลิปก่อนรู้สึกว่าเราจะมีเป้าหมายที่จะ เอ่อ อะไรนะ นั่นน่ะสิ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เป้าหมายเราคืออะไร เดี๋ยว เอื้อหมด น้ำอยู่ไหน เออ มีนี่ เอ่อ ปลาบลีม โอ้ my god จะไปตกยังไงนี่ อ่า Demetrius เอ่อ I'm sorry เอ่อ I cannot do this because เอ่อ ปลาบลีมฉัน เอ่อ not have แล้วอะ เอ่อ my god ลุงยิ้ม เฮ้ย ทำไมพาร์ทมันไม่ ไม่ตกตั้งแต่ตอนนั้นวะ อ่า ตายละ เดี๋ยวนะ อ่า จริงด้วย เดี๋ยวเอา อันนี้ไป หยอด ที่ community กันดีกว่า เนาะ ภารกิจ อันนี้ ขอโทษจริงๆ แต่ น่าจะต้อง cancel ไม่ได้อะ มันไม่ได้จริงๆ โอเค ไป โอ้ ของขวัญวันเกิดงั้นเหรอ ขอบคุณมากเลยนะ ไอ้หนู เฮ้ อืม อืม ไม่มีแล้ว บางคนก็จะปาหินมาที่เต็นท์ของฉันในยามกลางคืนนะนะ Uh, I just had to wait it out. ฉันก็หวังว่ามันจะ เอ่อ มันจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกอะไรประมาณนี้ โอ้โห โหดร้าย นี่ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ ด้วยความยินดี ไม่เท่าไหร่นี่ว่าโอ้โห โอ้โห ดวงไม่ดีใช้กับเราไม่ได้ปะ ไอ้น้อง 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 ดวงไม่ดีใช้กับเราไม่ได้ปะ ฉันคือผู้ชายที่ถือครองดาบฮิโร่ อย่ามา อย่ามาลุมกันนะ มาไงวะเนี่ย ไอ้ปูเฉฉวน อึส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 โอ้โห ของเต็มอ่ะ ไม่เต็มนี่ว่ะ หลอกอ้วเหรอ ผมว่า เฮ้ย ผมว่าชั้นสิบได้อยู่นะ โอ้ สวย แครอทถ้ำ เยี่ยม เพิ่มพลังงานชั้นดี ว้าว จีโอด นี่ อุ๊ย ของดีสีเมืองชัย ของดีสีเมืองอยู่ เออ ไม่เท่าไหร่
I'll have to ask my accountant about that.
เรียบร้อย สวยงามครับผม ใช่ อันนี้มัน ดาบกิโลนี่มันจะเป็นต้องทิ้งอยู่ละ <laughs> ไป สุดยอด ใครบอกวันนี้ผมดวงไม่ดีเอ๊ะ ใครบอกวันนี้ผมดวงไม่ดีเอ๊ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวผมก็พาไป ลงโทษซะเลยนี่ เอ๊ะ อ้าว สวัสดีครับคุณดิมิเทียส ผมขอโทษด้วย ภารกิจของผมทำไม่ได้ นี่มันเป็นเวลาที่ดีที่จะ หยุด ที่จะพัก ที่จะพักจากการทำงาน ตลอด จากการทำงาน มาโดมาตลอด และตอนนี้ อะไรประมาณนี้นะ ฉันว่า ฉันว่ามันก็แปลกดีเมื่อนายได้เข้ามาอาศัยอยู่ในฟาร์มแห่งนี้อ่ะนะ Hey at least the winter you don't have to Hey ถ้ามันตกฤดูหนาวแล้ว นายไม่จำเป็นต้องกังวลในเรื่องเก็บผลผลิตอีกเลย ใช่ ไม่ต้องกังวลเรื่องเก็บเกี่ยวผลผลิต เพราะมัน ไม่มี เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้หยอด อ๋อ น้องปูหยอดได้ สวัสดีครับคุณโรบิน เฮ้ย ฉันได้ยินมาว่า เลวิส ได้เอ่อ ได้พานายไปดูรอบๆเอ่อหอ ไม่ใช่หอการค้าเขาเรียกว่าอะไรนะ หอการค้า หอ community center เอ่อ หอสมาคม อะไรประมาณนั้นมั้ง มัน มันเยี่ยมมากเลย ถ้านาย ถ้านายอะไรนะ ถ้านายสามารถแบบ ซ่อมสถานที่ให้กลับมาเหมือน ให้มันดีกว่าเดิมได้ มันจะเป็นสถานที่ที่ เยี่ยมมากเลย แน่นอนฮะ รอก่อน <laughs> แน่นอนฮะ รอก่อน อืม ไม่มี ใช่ เฮ้ย อะไรที่ทำให้นายอยากคุยกับฉันเนี่ย ฉันกำลังยุ่งอยู่นะ ขอโทษ ขอโทษได้ปะ เอ้ยหวัดดีเอเลียส ว่าไง ฉัน หืม ของ ฉันหวังว่า เอ่อ การ การเป็น ฉันหวังว่าชีวิตการทำฟาร์มของนาย มัน จะเป็นไปดังหวัง เอ้ย out of hope เอ่อ ไม่ ไม่ได้เป็นไปดังหวังอะนะ <laughs> โคตรอันนี้เลย เขาเรียกว่าอะไรนะ โคตรรูทเลย หยาบคาย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว เอ้ย ว่าไง เฮ้ย ว่าไง ดีใจที่ได้เจอนะ รู้สึก รู้สึกเป็นอิสระ มาเยี่ยมได้นะ ถ้านายมีเวลาว่าง โอเค สวัสดีเพลงนี้ เอ่อ สวัสดี อืม อากาศนะ อากาศวันนี้น่าสนใจดีนะ นายคิดว่างั้นไหม เอ่อ ขอโทษที ขอโทษทำไม เฮ้ย Do you have นายทำ นายสนุกไหมกับการได้ทำงานในฟาร์มของฉันของเธอของ ของนาย แน่นอนอยู่แล้ว ว้าว เยี่ยมไปเลย ดิงดิงดิง ดิงดิง เอ้ย เกือบ เชนว่าไง ฉันยุ่งอยู่ นายไม่เห็นเหรอ ดุจังวะ ไม่ดุ ไม่ดุอย่างกับหมา ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า Mining เลเวลหนึ่ง ดูซิผลประกอบกับ อ้ายจนซาด สวัสดีคลิน ฉันรู้แล้วว่านายต้องมา โอ้ว่าไง สวัสดียามเช้า ฉันมัน เออ breaking some rock ฉันได้ยินมาว่านายสามารถเอ่อทำลาย <coughs> นายสามารถทำลายก้อนหินแล้วก็สามารถหาแร่ได้แล้วนี่ เยี่ยมไปเลย ถ้านายต้องการที่จะเอ่อ กระเทาะ ก้อนแร่ ที่นายเจอมาได้ นาย นายจำเป็นต้องมีเอ่อเตาเผา เอาดิ เอ้ยยัง just so happen แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ฉันก็จะ ฉันก็จะ ฉันมีเอ่อ สูตร ฉันมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ แปลนเขียวอ่ะ เออ อะไรสักอย่าง บูปินอ่ะ เออ ฉันก็ ฉันจะ ฉันจะมอบให้นายนะ บูปินในวิธีการ craft furnace เออ ใช่ เออ ประมาณนั้น เออ เตาเผานี่กลิ่นมัน มันจะทำให้นายมีกลิ่นอะไรก็ using crafting อะไรว่าจะจูแล้วก็ แท่งเหล็กพวกนี้มันสามารถเอาไปพัฒนาอุปกรณ์ได้ <coughs> แล้วเมื่อนาย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร smelt แล้วเมื่อนาย ละลาย ได้ copper bar แล้วก็สามารถเอามาให้ฉันอัปเกรด เครื่องมือ ได้นะ อ่า มันจะทำให้ นะการทำงานของนาย เรียบง่ายขึ้น เอาละ เอาละฉันต้องกลับบ้านละ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี Take it easy Careful Marlon Careful เออ Careful ก็ careful โอ้ แต่ระหว่างทางเจอคลิน เออ ไม่ใช่คลิน อะไรนะ ไลนัท เออ The crimson of the wilderness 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 is all I to get โอเคสภาพบรรยากาศใน ฉันเลยรอเฮียบาย ฉันเลือกมาออกที่อยู่ข้างนอกนี้ด้วยตัว ด้วยด้วยตัวของฉันเอง เอ่อโอเค ได้ผมเชื่อก็ได้ ลุงว่าอะไรผมก็ว่าตามนั้น เยอะจังวะ จากไหนตั้งหนาเนี่ยไอ้สื่อไอ้สื่อไอ้เขียวไอ้เขียว ไอ้อุนจิ อืออือไอ้เสฉวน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  อ่าไม่มีไม่มีอะไรคุ้มกับลาหัวแล้ว ไอ้ขี้มูกอ่า ไอ้ขี้มูก เฮ้ยเดี๋ยวลืมลืมเอาทาน อะไรจ๊ะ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 อะไรอะไรมีอะไรหรือเปล่า ก็เกิน ทางลงมันจะไม่ได้อยู่แถวนี้หรอ ทางลงมันจะไม่ได้อยู่แถวนี้หรอ What the fuck? เหมือนประชดอ่ะ ไม่ตายเหอะ โอ้ยตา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 ยเลือดกระเลือดกระเซ็นแล้วเลือดกระเซ็นแล้วโอ้โห my god เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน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 ขอเวลานอกขอเวลานอกขอเวลานอกเดี๋ยวแป๊บนึง ตาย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 ผมนี่นั่งเลย ผมนี่ลุกขึ้นนั่งเลยนะเนี่ย โอ้ my god โอ้ยตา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 ย โอ้ my god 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 อ๋อ ยังอยู่ได้ยังอยู่ได้กับได้อยู่ เออได้เมล็ดมาแล้ว <laughs> เมล็ดไม่มี ไม่นะไม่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  ไม่เอาละ ของเราไปแค่ดาบไม้ มารอนให้ผ่านหรือยังยังไม่ให้ผ่านเหลืออีกสามตัวโอ้โห จังหวะนี้แหละทุกคน เออยังไงยังไงน้องยังไงจะน้องเอาไงเอาไงเอาไง ว่ายังไง ว่ายังไงมีอะไรหรือเปล่า ได้เวลาใช้ระเบิด ให้มีคุณค่า สวยงามจัดจัดทุกคน ไปลงไป เล็งที่ไอ้ขี้มูกนี่ เล็งไอ้ที่ขี้มูก เล็งไอ้ขี้มูก ขี้มูก เอ้ย ตาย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  ตาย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  ฉันยังมาตายที่นี่ไม่ได้ เอ้ยเดี๋ยว ไม่เอาแล้วทุกคน ไม่เสี่ยง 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 ไม่มีอะไรกินเลยเหรอ มีแต่มัน อันนี้ไปเขาวงกตอ่ะ โอ้ my god คุ้มไหม ทุกคนว่าคุ้มที่จะลงทุนไหม ไม่ <laughs> ไม่คุ้มละ กลับบ้านดีกว่า ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน อ๋อ ทุกคนได้มาสามเมล็ดแบบ กลับมาแบบ เท่าทุนอะ สุดเจ๋ง มองไม่เห็น มันมืดมากทุกคน มันมืดจริงๆ มืดแบบมืดมาก อันนี้ผมลดน้ำไปหรือยัง ผมลดหมดแล้วปะ ลดหมดแล้วเนาะ ใช่ไหม ใช่แหละ ไม่รู้ เอามาก่อน เผื่อยังไม่ได้ลด อ่ะเรียบร้อยแล้ว โอเค เอ่อ ปูนี่ขาย เพราะว่า หยอดไว้แล้ว อ่า อันนี้ อันนี้ ยังฮะ ขายก่อน อันนี้ก็ ยัง แต่มีเยอะไง เออ อันนี้มีอีกอันหนึ่ง ก็ขายไป เอ่อ ไม่น่ามีอะไรแล้วปะเฮ้ย ลืมบอกรักแมว เงี้ย รู้สึกพีช <laughs> รู้สึกพีช โอเค คอมแบทเวลหนึ่งแล้ว สามารถคราฟแหวนแล้วก็ เนื้อแมลงได้ อืม น่าสนใจ ถือว่ากำไรวันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ได้อยู่ อืม แร่แร่อเมไทต์ แร่อเมไทต์ร้อยเดียวเองเหรอ เงี้ยถูกจัง ราคาเท่าปูเลย เจ้าเป็นแร่ไม่ใช่หรือ โอ้หกโมงครึ่ง ไม่ใช่เวลา ไม่ใช่ปัญหา โอเค ไป เฮ้ย เดี๋ยว อ่านจดหมายก่อน อันนี้โรบิน อืม โอเค เดี๋ยวตัด เดี๋ยวตัดไปตอนที่ รดน้ำเสร็จแล้วก็แล้วกันเนาะ โอเค ตัดไปเลย ฉับ เฮ้ย ทุกคนผมกำลังมาเห็น ผมกำลังมาเห็นว่าแบบ เฮ้ย ผมมีเม็ดข้าวนี่หว่า เม็ดข้าว นี่ เม็ดข้าวเราไม่จำเป็นต้องเอาไป เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำเลยทุกคน นี่ ปลูกไว้ใกล้นี่ คือ คือ คือจบนะ ประหยัด ประหยัดเวลา ประหยัดแรงของเราได้แบบ โคตรจ๊าบ บอกเลย วันนี้ก็น่าจะใช้เวลาตัด ตัดไม้ทั้งวันดีกว่าไหม ไปบริจาคของ บริจาคของ หนึ่ง สอง สาม โอเค รัด สองร้อยห้าสิบ ของดี โอเค อืม ว้าว นี่ไงของบริจาค เออ อุ้ย Lost Book วู้ฮู้ เดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะไป ลองอ่านดูว่าไอ้ Lost Book นี่มันช่วยอะไรได้บ้าง เว้ย เผื่อมันจะแบบมีเทคนิคอะไรที่เราไม่รู้ เออ เจ๋งเจ๋ง โอเค ตกปลาไหม ไม่ ไม่ได้เอาเบ็ดมา <laughs> ไป ไปกันก่อน อ้าว เอเลียส hello what's up bro เป็นความคิดที่ดีที่ เอ่อ เมื่อความคิด เมื่อความคิดดีๆได้ ไหลผ่าน หัวของนายไป เมื่อนั้น เมื่อนั้นจะจดจำมันไว้ซะ งี้เหรอ แต่ แต่ถ้าจิตใจนายมันกำลังยุ่งอยู่ ไงก็ ถ้าจิตใจของนายมันก็มันกำลังกระวนกระวายอยู่ก็ลืมมันไปซะ อะไรประมาณนี้ เอาละ ฉันว่าฉันจะกลับไปทำงานของฉันต่อ โอเค Let's go go let's say ไป เฮ้ย เดี๋ยว Haley Hello รองเท้านะ รองเท้าดีนะ ทำมาจากพลาสติกหรือเปล่า ขำแห้งไหมล่ะ เอาไป เดี๋ยวก็ตีด้วยดอกไม้เลยเนี่ย <laughs> ไป อันนี้ต้องเอาไปหยอดข้างบนนู่น ตุ้ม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  นี่ ผมว่าไม่ครบว่ะ เพราะว่าไอ้เม็ดถั่ว ไอ้ถั่วเขียวนี่มันต้องปลูกเนาะ อันนี้ อันนี้มันได้ มันได้จากเมล็ดได้ แต่ว่าถั่วเขียวมันต้องปลูก อ่า ปลูกไม่ได้ เพราะว่า เราจะไม่ไปซื้อของที่ Pierre อ่า จบละ ภารกิจไม่เสร็จ นะ ภารกิจไม่สำเร็จ อันนี้ ดูซิว่าเรา อืม หยอดอันไหนได้อีก อืม ไม่ได้ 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 ไม่พอ เดี๋ยวเราจะต้องไปตัดไม้ ตัดไม้น่าจะพอละห้าร้อยนั่นน่ะ ใช่ แต่ของรางวัลที่ได้กลับมาจะเป็นอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ เออ อันนี้หยอดไปแล้ว มันก็เหลือแต่อันนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่ง อืม ที่จริงเงินก็พอซื้อไป ไป พอไปซื้อกับไอ้กับดัก ปู อืม ใช้ชีวิตให้มันง่ายๆบ้าง อย่าไปกังวลอะไรมากอะไรประมาณนี้ อย่าถือสา อย่าถือสาสามีฉันเลย อย่าถือสาจอร์จเลยนะ เขา เอ่อ เขาแค่ไม่ แบบไม่ friendly กับคนแปลกหน้า ถ้านายรู้ว่าเขา ท่าน ถ้าได้รู้จักเขามากกว่านี้อ่ะ จะรู้ จะรู้เลยว่าเขาแบบ อบอุ่นมากกว่าที่ อบอุ่นมากกว่าที่เห็นอะไรอย่างนี้ ฉันมั่นใจเลยว่านายสองคนจะต้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้แน่อะไรอย่างนี้ ตั้งแต่ที่นา ตั้งแต่ที่นาย สนใจใน สามีของฉัน ฉันก็จะปล่อย ฉันก็จะบอกความลับเล็กน้อยก็คือ เขาชอบ หัวหอม leeks you can นะ นายสามารถหาได้ที่ ภูเขา ในปีนี้ได้นะ อะไรอย่างนี้ อ่า โอเค เฮ้ย เอมิลี่ ฉันทำงานพาร์ทไทม์ที่ อ่า ซาลูนของกัสน่ะ จ่าย จ่ายด้วยบิล สวัสดีค่ะ คุณยาย เอเวอลีน สวัสดีจ้า เอมิลี่ สวัสดีครับ ป้าแพม เฮ้ย นาย <laughs> อย่าได้มา ดองด้อมด้อมมองมองที่เอ่อ รถ รถตู้ของฉันนะเมื่อฉันไม่อยู่น่ะ เข้าใจไหม อะไรอย่างนี้ ขอโทษที เออ ขอโทษทีจ้า ฉันฝึก ฉันจะชอบตะคอกใส่ คนแปลกหน้า <laughs> ใช่ กูแปลกหน้า <laughs> เอ่อ ชายหาดนี่ เป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการ แฮงเอาท์แล้วก็ พักผ่อน พักผ่อนกายาอะไรอย่างเงี้ย You got to spend นายก็สามารถ เอ่อ นายสามารถ อืม สละเวลา บาง บางเวลามา ดูพระอาทิตย์ตก ได้เงี้ยเหรอ เฮ้อ ฉันภาวนาว่า มันจะมีสาวๆ มากมายที่เมืองแห่งนี้ นายรู้ไหมว่ามันหมายความว่าไง ฮ่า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  แค่นี้ก็เกินพอแล้วเพื่อน วันที่สิบ พรุ่งนี้วันเกิด เอ่อ วินเซนต์ เคเลย เอ้ย อย่า เมล็ดไม่มีให้ฉันเลยหรือไง ตายเหอะ ไป เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนที่ผมตัดไม้เสร็จแล้วก็แล้วกันเนาะ โอเค ไป แล้วเจอกัน โอเคครับ แล้วเราก็ตัด ต้นไม้กันเสร็จแล้วก็ ตัดข้างบน ผมตัดตรงส่วนนี้แล้วก็เอ่อไปตัดข้างล่างอีกนิดหน่อย เพราะว่าพลังงานมันเอ่อจะมิดหลอดละ <laughs> พลังงานจะมิดหลอดละ คือ โอ้โห กินพลังงานสุดๆนะจ๊ะ อันนี้เก็บไว้ ที่จริงอันนี้สามารถเอามาทำเป็นของกินได้นี่หว่า เนี่ยเนื้อแมลงอ่ะ ใช่ โอ้โห ทำไมไม่ทันคิด นั่นน่ะสิ ทำไมไม่ทันคิด โทษใครได้ปะ ไม่ได้ นะ อันนี้ก็จะโทษแต่คนอื่น อันนี้ ลุงเอ่ออะไรนะ ลุงจอร์จชอบ ตาจอร์จตาจอร์จตาจอร์จ วันนี้ก็ รายได้ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ โอเค ฝันดีราตรีสวัสดิ์ แล้วก็ขอตัดจบ คลิปไว้ตั้งแต่ตรงนี้เลยดีกว่านะครับผมก็ถ้าเกิดใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ลงคลิปต่อไปเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกนะครับผม ก็เจอกันอีกทีก็คลิปหน้า นะครับผม หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ Adios ว้าวเฟื่องฟูอยู่เด้อสองร้อยแปดสิบ เฟื่องฟูอยู่นะจ๊ะ เจอกันจ้า Say goodbye.